สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ขอต้อนรับเข้าสู่
ะ
ะ
รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมนะคะ วันนี้เรามาในสายบู๊เราจะไม่หวานละ
ค่ะ ไม่หวานสิเพราะว่าแขกรับเชิญของเราบูมากอ่ะ
ไม่หวาน เต็มที่คุณรู้จักอังกอร์คนล่าสุดไหม คุณรู้จักอังกอร์หรือเปล่า
อ่า รู้จักมากกว่านั้นอีกอ่ะเขา
ว้ายตายแล้วคืออะไรอ่ะไหนเล่าสิ
อ้าวเขาเป็นรุ่นน้องโรงเรียนฉันด้วยอ่ะ
ว้าวขอต้อนรับน้องบูมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อังกอ
ะ
ะ
ร์ของอาหลองคนล่าสุด
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าบอกว่าอาหลองปุ๊บมันต้องระเบิดมาน้อง
ระเบิดค่ะมี
กลัวไหม
แรกๆก็กลัวค่ะ หลังๆก็ทำอะไรไม่ได้กลัวก็คือยังไงเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิน แล้วต้องไปซ้อมเตะต่อย
ก็มีค่ะ ก็มีคือจริงๆ อังกอร์เนี่ยเหมือนเป็นละครบู๊แต่ว่าถ้าพอจะถึงแบบโกรธกำลังจะบู๊
ค่ะ
หนูก็แปลงร่างเป็นเสือค่ะ ก็เลยไม่ต้องบู๊
อ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูต้องแต่งตัวให้เป็นเสือเลยเหรอ
ต้องแต่งค่ะ แบบเป็น
ใช้เวลานานอย่างนั้นเลยสิ
6 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ติดขนอะติดขนเสือ
เออเก่งมากเลยนี่
ใช่
สุดๆอะเนาะ
ก็เรียกว่าเป็นเลือดนักแสดงแบบแท้ๆเลยนะที่มีความอดทนในการแต่งกาย6 ชั่วโมงกว่าจะได้ถ่ายเนี่ยแล้วบู๊มากี่เรื่องจ๊ะ
ต้อง
ก็จริงๆบูมเล่นละครมา4เรื่องอังกอร์ก็บู๊แล้วก็มี เล่บรรพกาลอาจจะไม่ได้บู๊มาก แต่ก็จะมี part แบบว่าทะเลาะกับพี่ป๋ออะไรเงี้ยแบบสู้พี่ป๋อบ้างก็มีนะคะ
อ่า
แล้วก็มีดาวคนละดวง เรื่องล่าสุดที่ถ่ายอยู่นี่ก็บู๊ถือปืนถือลูกซองยิงอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อ๋อแล้วล่าสุดนี่คือ
เลือดเจ้าพระยาค่ะ เป็นรีเมคมาทำใหม่
เลือดเจ้าพระยา
ปีหน้าล่ะคะปีหน้ามีเรื่องอะไรให้เราติดตามกันบ้าง
ปีหน้าก็มี เลือดเจ้าพระยาค่ะ น่าจะ on air ประมาณกลางปีก็น่าจะได้ดูกันทางช่อง3 เนี่ยนะคะ
ได้ดูกันนะคะก็จะติดตามกัน
ก็รอติดตามกันนะ
ค่ะ
นอกจากสายบู๊แล้วก็เป็นสายกินด้วยนะคะ
เป็นคนกินเก่งเหรอคะ
เป็นคนกินเยอะกินเก่งค่ะชอบกินของอร่อย
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ชอบกินจนกระทั่งมีอะไรนะร้านอะไรของตัวเองนะคะ
ร้านโอ้ไมเกียวค่ะ คือจริงๆอ่ะบูมเริ่มจากการกินโดยการที่แบบรายการอ่ะผู้หญิงยกกำลังแจ๋วเนี่ยเป็นรายการที่จะชอบมีแบบอาหารอะไรอย่างงี้มาใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนแบบบูมเหมือนเป็นตัวยืนกินในรายการเอางี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ พี่เท่าที่พี่เห็นนะเอางี้ดีกว่ามีบูมกับแพทอะ
อ๋อ ที่กินน่ะเหรอ
ที่กิน
แพทก็กินเก่งก็ตัวเล็กนิดเดียว
enjoy มากโอ๊ยไม่สนใจเลย
คือทุกวันอ่ะบูมก็จะคิดบูมก็จะถามแล้วบูมก็จะมีแบบไลน์ถามพี่โปรดิวเซอร์ก่อนว่าวันนี้มีร้านอะไรบ้างต้องกินข้าวเช้าไปก่อนไหมเพราะบูมเป็นคนที่ตื่นมาปุ๊บแล้วสิ่งแรกที่บูมต้องทำเลย
จะกินอะไร
คือทานอาหาร
กินเพราะว่าถ้าไม่กินแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบ
ไม่มีแรง
วันนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยสมองเราคิดอะไรไม่ได้เลยบูมก็คืออย่างแรกก็คือต้องกินโชคดีที่เราได้ทำรายการตอนเช้าเราก็จะมีแบบว่าอาหารอร่อยๆมากินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเวลาเรากินอาหารอะไรพวกเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบของถูกและดีก็มีนะ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
หรือว่าของที่แบบหูมันรู้สึกว่ามันหากินยากไม่ได้กินนานแล้วแบบของโบราณหรืออะไรอย่างเงี้ยขนมไทยประยุกต์ต่างๆแล้วมันแบบมันว้าวจังเลยหอมอบควันเทียนขึ้นมาแต่จมูก
ค่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นคนชอบกินแล้วก็สรรหาของกินแบบอร่อยขึ้นมาทันทีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากเรา
มีไหมมีไหมมีไหม
วันนี้เอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวบูมเนี่ยเอา ร้านดังๆร้านเด็ดๆที่บูมคัดมาแล้วดีกว่าค่ะเรียกได้ว่าเป็นร้านที่แบบอยู่ในใจบูมแล้วบูมแบบอยากให้แบบพี่ทั้งสองท่าน
ได้ทาน
นางเอกแห่งยุคของประเทศไทยเนี่ย
โอ้โห
ได้ลองชิมดูบ้าง
น้องเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่จะพาไปเยาวราชต่อเลย
อันนี้ไง
ไม่ต้องพาไปเยาวราชเพราะบูมแบบพาทุกที่ทั่วไทยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อมีตรงนี้โอเคไป
เอาไปเลยเร็วพวก
ไปเลย
เลยไ
พี่ก็ชอบ
ค่ะ
ป
ทาน
เดิมระบบเครือข่ายของบางกอกแลบเราใช้ TOT เป็นโครงข่ายหลัก Cat Telecom เป็น backup หากเกิดเหตุทาง TOT down เราต้องประสาน Cat Telecom เพื่อสำรองขึ้นนะคะ ปัจจุบันพอ 2 โครงข่ายรวมกันเป็นท่อเดียวกันแล้วทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ผู้ป่วยฉุกเฉินโทรแจ้งเข้ามาที่โรงพยาบาล แต่บางครั้งเครือข่ายล่มทำให้เสียโอกาสในการได้รับการรักษา ปัจจุบัน CAT และ TOT เข้ามาสร้างเครือข่ายที่เป็นมาตรฐานมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยที่ติดต่อเข้ามาได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและรอดชีวิตมากขึ้น
มีการพัฒนามากขึ้นนะฮะ มีการทำระบบวงจรสำรองอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น ความเร็วก็เพิ่มขึ้น แล้วก็เวลามีปัญหาหรือว่าต้องการบริการอะไรเนี่ย service ก็เร็วขึ้นครับ ก็อยากให้ NT พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้พวกโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งหลายมาใช้ของ NT นะมันจะได้เป็นเครือข่ายเดียวกัน การทำงานเชื่อมโยงประสานอะไรเงี้ยจะได้ไปด้วยกันได้ด้วยดีนะฮะ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
นี่
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มเลยให้จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
อ้าวแล้ว จิ้มรวม
มาค่ะมากินกันนี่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 
อ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
ทำมาอยู่นี่
นี่คือหนูเอามาฝากร้าน
ทำไมเยอะแยะมากมาย
ที่เป็นยาผู้ใหญ่
นี้ดีกว่าใส่ healthy ใส่
เริ่ม
ใส่
healthy
แรกก่อนตรงนี้
healthy อ่ะ
คืออันนี้เนี่ยบูมแนะนำเลยนะคะเป็นรัชดาลุยสวน
ค่ะ
คือ
รัชดาทำไมต้องเป็นรัชดา
เป็นชื่อร้านเขาค่ะคือจริงๆก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมีหลายร้านมากแต่ว่าร้านนี้ที่อร่อยแล้วเราเลือกได้ก็คือจริงๆแล้วเขามีหลายไส้มีหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอัดกุ้งปลาหมึกสาหร่ายเห็ดหอมแล้วก็เต้าหู้
อ๋อ เออ โอ้โห
คือจริงๆมันมีเยอะมากแล้วแป้งเนี่ยเขาก็มีให้เลือกค่ะเป็นแป้งขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วก็แป้งม่วงๆแบบนี้สีสวยๆ
ไรซ์เบอร์รี่
อ่างั้นพี่ต้องชิมสักอันหนึ่งแล้วล่ะอ่ะ
เป็นไรซ์เบอร์รี่ ใช่อันนี้ให้ชิมเลยเพราะว่าลุยสวนเนี่ยที่อร่อยเนี่ยนะคะมันอยู่ที่น้ำจิ้ม นี่
อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มเลยให้จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
อ้าวแล้ว จิ้มรวม
น้ำจิ้มอร่อย
มัน
ร้านเนี้ยน้ำจิ้มอร่อยจริงๆค่ะบูมก็เลยอยากแนะนำคือถ้าใครแบบว่าชอบกินนะแล้วก็นอกจากรัชดาลุยสวนแล้วขอแบบว่าเปรี้ยวเข็ดฟันอันนี้บูมชอบเอาไปกองละครมาก
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาตกบ่ายหนูชอบง่วงไงแล้วจะให้หนูไปวิ่งเข้าป่าหนูก็ไม่ไหวอ่ะ
บุกป่าฝ่าดงก็ไม่ไหวนะ
ต้องมีของเปรี้ยว
มันรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงๆคือ
มะม่วงเบา
ใช่มะม่วงเบาคืออร่อยมาก
ไหนๆพี่เปิดปากแล้ว
มะม่วงเบาดองจิ้มกับกะปิโว
นี่ เนี่ยรู้นะว่าน้ำลายไหลกัน
เหมือนนะเออ
ที่อยากจะเอากระปุกนี้กลับบ้านเลยอ่ะ
นี่ ต่อมาใครที่ชอบไทยแบบชาววังหน่อย
อืม
ค่ะ
เข้าวังร้านเก่า
ไหนไหนเข้าวังเข้าวัง
นี่ค่ะแต่ว่าประยุกต์เป็นวุ้นถาดทรงเครื่องคือมันเป็นของกินหายากนึกออกปะคะมันเป็นแบบ
แต่มันเป็นขนมมาสิได้
นี่อันนี้คือมันเป็นวุ้นไทยแบบประยุกต์ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราจะเห็นว่ามีทั้งแบบชาไทยแล้วเห็นไหมอัลมอนด์งงมากมาอยู่ในวุ้นได้ยังไง
เออ
เออ
แต่ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นวุ้นหมดเลยชื่อร้านเขาคือไฉไลขนมไทยสไตล์ชาววังแล้วก็อีกหนึ่งร้านบอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็นร้านโปรด the best of the best ของหนูค่ะ
อืม
อะไร
ร้านเนี้ยคือร้านถั่วเทพถั่วเทพเนี่ยเขาจะมีหลายอย่างทุกสารพัดถั่วเขาจะมีถั่วเยอะมากค่ะร้านเนี้ย
อืม อืม
คือบอกเลยว่าดีมากถั่วเทพใครชอบธัญพืชหรือว่าของพวกอบอะไรเงี้ยใครที่แบบรักความ healthy
อ่า
มันดีจริงๆคุณแล้วก็รสชาติอร่อยต่อมาลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นปลาแบบปลาแท้ๆเหนียวนุ่มเด้งไม่คาวคือลูกชิ้นปลาสองพี่น้องลูกใหญ่มากค่ะแล้วก็เป็นปลาแบบแท้ๆน้ำจิ้มอร่อยมีความพิเศษก็คือจะเหนียวแล้วก็จะนุ่มแล้วก็ไม่คาวอีก
อ่า อืม หนุบใช่ไหม
แคบหมู
หนึ่งร้านอันนี้หยุดไม่ได้
อืม
เป็นแคบหมูที่ไม่เหนียวอร่อยมากค่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยกรอบหอมไม่เหม็นแบบน้ำมัน
ไม่หืนนะไม่เหม็นหืนนะ
ใช่ไม่มีเหม็นหืนเลยนะคะแล้วก็อร่อยมากแม่ปราณี
เออ
ค่ะ
อร่อยแบบไม่ปราณีใครเลยนะคะแล้วก็เจ้านี้
เออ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 
กระเพาะปลาเจ้านี้เนี่ยนะคะเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปูค่ะแล้ว
มากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ชิ้นก็บิ๊กเบ้งมาก
ชิ้นเขาบิ๊กเบ้งแล้วก็ใหญ่เบิ่มมาก
ฉันขออยู่ห่างจากเธอก็แล้วกันนะ
แล้วก็ผ่านการเคี่ยวน้ำซุปมากกว่า8ชั่วโมงค่ะเหมือนน้ำซุปหูฉลามเลยอันนี้อร่อยมากจริงอร่อยการันตีความอร่อยเลยแบบ
ค่ะ
ที่สุดจริงๆเฮียหงีกระเพาะปลาเยาวราชแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ
ก็ยังไม่หมดความอร่อยค่ะยังมีพื้นที่ท้องอยู่ใช่ไหมคะ
มาก
ปกติเนี่ยกุยช่ายที่ดังเนี่ยคือตลาดพลูยกมาให้ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อนี่กุยช่ายตลาดพลู
อ่า
ใช่แล้วค่ะเจพิกกุยช่ายตลาดพลูนั่นเองนะคะเป็นกุยช่ายแบบว่าตำนานเลย60
อื ม
ปีแล้วน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดนะคะคือแบบบอกเลยว่าดีมากเจพิกกุยช่ายตลาดพลูอ่ะ
อันนี้คุณแหม่ม
อันนี้บอกเลยว่าเป็นของโปรดหนูตอนเด็กๆชอบกินบี้กินกับข้าวเหนียวนี่ค่ะอันนี้คือเป็นปลาส้มปกติเวลาเรากินปลาส้มต้องยังไงคะแกะก้าง
อ๋อปลาส้ม
ใช่ไม่ชอบ
ปลาต้องแกะ
อ๋อ
เลย
ก้างหรือว่าเป็นแบบอันใหญ่ๆแต่อันนี้ค่ะไร้ก้าง
ว้า
ปลาส้มไร้ก้าง
ว
คุณปิ่นมณี
ชื่อปิ่นมณีนะคะร้านปิ่นมณี
ปลาส้มไร้ก้างใช่ค่ะคัดพิเศษจากจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะคะก็จะเป็นใช้เนื้อปลานวลจันทร์แล้วก็แกะก้างออกนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้คลุกเคล้านะคะกับแป้งแล้วก็เอามาทอดบอกเลยว่าอร่อยมาก
ชื่อเพอจังเลย เออ กำแพงเพชร อ่ะ ปลาส้มอืม อร่อย
ปิ่นมณีปลาส้มคุณ
ดีค่ะ
ไม่เปรี้ยวเกินไปเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ใช่
อืม
ต่อมาค่ะอีกหนึ่งร้านอันนี้ปุ๊ เรือสามลำเหมือนเราสามคน
อ่า
นี
ลง่เรือลำเดียวกันแล้วนี่
ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ค่ะอันนี้ลูกชิ้นปิ้ง
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มของเขาเนี่ยเดี๋ยวหนูให้ดูนะ
อืม อืม
นี่น้ำจิ้มของเขานี่ความข้น
ว้าว
นี่ แล้วน้ำจิ้มที่อร่อยคืออะไรรู้ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้หนูบอกเคล็ดลับนะใครที่เห็นน้ำจิ้มแบบว่าร้านแล้วอยากรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยถ้าใส่พริกแห้งอ่ะจะอร่อย
คนคัก คักคัก
ดูดี
คักคัก
ดูคากอ่ะดูเข้มข้น
เนี่ย อืม
อืมอร่อย อืมอร่อยหมดเลยน้อง
น้ำจิ้มเขาดีคืออันเนี้ยบูมแค่เอามาฝากพี่ๆสองคนเพราะอยากให้กินอะไรอร่อยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะบูมเป็นคนที่ชอบหนึ่งอย่างเลยคือบูมเป็นคนชอบเดินพวกแบบว่าบูธต่างๆนึกออกปะคะซุ้มอาหารอ่ะตามเทศกาลต่างๆชอบมากเพราะว่ามันมีหลายร้านแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบอุ๊ยไปเยาวราชอุ๊ย
อืม ชอบมาก
อืม
ไปตลาดพลู
ใช่ใช่
อุ๊ยต้องไปแบบต่างจังหวัดต่างๆไม่ต้องค่ะ
รวมที่เดียว
รวมที่เดียวเลยขับรถไปที่เดียวไม่เปลืองน้ำมัน
รวมที่เดียว ใช่นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่บูมเอามาให้นะคะแต่จริงๆมีมากกว่าแบบ100 ล้านเลยเป็นพันๆเมนูอย่างนี้ดีกว่าคือเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าแต่ละร้านเขาก็มีของดีมากกว่าหนึ่ง
ว้าว
ใช่ทุกคนก็ต้องเอาของดีมาโชว์
ใช่แล้วค่ะวันที่3ถึงวันที่8ธันวานะคะที่เดอะมอลล์บางแคนั่นเองชั้น
อืม
G
ค่ะ
จริงๆอ่ะเขามีแบบว่าหลายงานมากๆกับงานลิ้นติดโปรแฟร์นั่นเองนะคะอิ่มหนำสำราญ
ค่ะ
3ถึง8ธันวาที่เดอะมอลล์บางแค
ฝากไว้เลยนะคะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะอิ่มหนำสำราญวันที่
ค่ะ
3-8 ธันวาคมนะคะที่เดอะมอลล์
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์บางแค
บางแคชั้น
บางแค
G นะคะฝากกันไว้ด้วยแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องบูมสุภาพรมากที่มา
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
แบ่งปัน
ะน่ารัก
ะ
อะไรดีๆให้กับพวกเรานะคะ
มาก สวัสดีค่ะ
ก็แบบว่าบางคำอะเราก็ไม่รู้เวลาเขาบอกให้พูด subscribe หรืออะไรเราก็พูดไปเสร็จแล้ว subscribe คืออะไรอะลูกอย่างเงี้ย
นั่นดูเหมือนสายตายาวนะ
อุ้ยแต่แล้วเดี๋ยวนะคะ
นโยกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนเราเลย
แย่ ทำไมว่าอย่างนี้กราบสวัสดีก่อนค่ะ
ทำไมกิริ
สวัสดี
กราบ
สวัสดีค่ะ
นะโย
สวัสดีค่ะไม่ได้เหมือนเน็ตไอดอลเหรอคะโอ้ยตายแล้ว
เหมือนสายตายาว
มันใส่ตายาผิดอีก
เนไดเดอร์อยู่ตรงนี
จะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมัยนี้เขาก็จะต้องแบบเน็ตไอดอลต้องมีถ่ายรูปดอกไม้ถ่ายรูป
้คุณ
ใช
อาหารถ่ายรูปตัว่เองถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ในขณะที่คนนี้เขาไม่เล่นอะไรเลย
รู้อยู่ค่ะ
ส่งไลน์ไปวันนี้ตอบอาทิตย์หน้าเขาต้องมีเดี๋ยวนี้เขาต้องมี
ไม่ค่อยได้เล่น
YouTube Channel ของตัวเองนี่ของดิฉันยังมีซิลินฟาร์มเลย
เอ อก็ของนายโยก็มี
มีช่องชื่อว่าอะไรนะคะ
Mom and Me Story ค่ะ
อ
นี
มานานแล้ว
่
่า
ยังคะเป็นปีเลยค่ะเป็นปีอ่ะ
ก็เป็นปีแล้วค่ะก็ลูกสาวเขาเป็นคนทำใช่
2 ปีนะหมิวว่าเพราะตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะอ่าฮะ
ใช่
เออ
ใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะเพราะเรา
อ่า
ค่ะ
เกิดยุคแบบคาบลูกคาบดอกเนาะก็แบบว่าบางคำอะเราก็ไม่รู้เวลาเขาบอกให้พูด
ค่ะ
subscribe หรืออะไรเราก็พูดไปเสร็จแล้ว subscribe คืออะไรอะลูกอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนแรกเนี่ยเห็นว่ามีแม่กับลูก
แม่กับลูก
แต่หลังๆนี้รู้สึกมีเพื่อนแม่มาแจมเยอะมาก
มีแก๊งแม่ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแก๊งแม่เนี่ยขนาดไหน
มีใครบ้างคะ
แก๊งแม่สุด
มีคุณทาริกา
ๆค่ะ
พี่จิมยุรชาติมีคุณอีทดวงใจคุณอรสาพรหมประธาน
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ครบอ่ะครบอ่ะ
คุณ
สุดๆทั้งนั้นแล้วชื่อแก๊งอะไรคะ
อ่า
มันจะมีแก๊งโยคะ
มีแก๊งโยคะก็ชวนกันมาเล่นโยคะพร้อมกัน
ค่ะ
อ่า
โยคะเนี่ยมันต้องสมาธิเงียบๆใช่ไหมคะแต่ที่นี่ไม่ก็เจียวจ้าวจนเรียกว่าเอตโลโยคะ
ค่ะ
เอตโลโยคะสนุกเป็นหลัก
ยอดวิวนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
ไม่ใช่น้อยค่ะบางวิวที่6 ล้านยังเคยเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
6 ล้าน 5 2 ล้านกว่าล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วเพจอันนี้ค่ะคือหลายคนบอกว่า ขอบคุณมากเลยที่ทำให้แม่เขามีความสุขอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าแม่เขาไม่เคยนั่งดูโทรศัพท์อย่างนี้นานๆเขาบอกไอ้นี่คือทำไมหมูนี้แม่นั่งดูโทรศัพท์นานๆแล้วหัวเราะอ่ะอ๋อดูรายการเนี้ย
อ๋อ
Mom and Me
น่ารักจริงๆ
แล้วเขาก็ขำแม่บอก
อ๋อ
ชอบมีความสุขสนุก
คนแก่ก็ happy นะคะคน
อ่
ใช่
สูงอายุก็
า
ค่ะ
happy
ใช่ใช่
ใช่
แล้วแก๊งนางพญาคือแก๊งไหนอีกคะ
แก๊งเนี้ยแหละค่ะคือแบบว่าเขามีแก๊งนางฟ้าใช่ไหม
คุณมีหลายชื่อ ค่ะ
เราไม่ได้ตั้งเองนะคะเขามีแก๊งนางฟ้าไปเดิมเนี่ยแฟนคลับเนี่ยแหละเขาบอกว่าพวกคุณเนี่ย ไม่ใช่แก๊งนางฟ้านะพวกคุณแก๊งนางพญา
โอ
เอ
เนี่ย
้
อ
แล้วเรื่องการเดินทางอีกเรื่องการใช้ Google ในการเดินทางซึ่งเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ในยุคนี้สวในยุคนี้
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาปฏิเสธเลย
ต้องทำไม่ได้อะหมิวไม่งั้นเพราะนโยขับรถเอง
แต่ว่านโยเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ยัง
อืม
Google แล้วก็ Google Map อะไรอย่างเงี้ย
อืม
วัยรุ่นมาก
วัยรุ่นมาก
เปิดได้
ค่ะ
ถามได้อะไรได้หมดทุกอย่าง
ขับตามเขาเลยอะไรอย่าง
ขับตามนั้น
ใช่
นี้เลย
เลยอ่ะ
ค่ะแล้วก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไม่ต้องภาษาไทย
นี่คือตัวอย่างที่ดีที่แบบว่าเนื้อออกมาแม่โยก็ไม่ได้แบบตัดขาดอ่ะร่วม
ก็ร่วมสมัยอ่ะร่วม
ร่วมสมัย
สมัยไปกับเขาด้วย
สมัย
คือนโยถือว่าต้องทันโลกอ่ะ
แล้วก็
อ่า
ถ้าไม่ทันโลกแล้วเราก็คุยกับเด็กไม่รู้เรื่อง
ใน Mom and Me ใน YouTube เนี่ยค่ะคอนเทนต์มันเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างอะคะ
สารพัดเลยค่ะที่เป็นความรู้บางทีก็ทำกับข้าวอร่อยอร่อย
อ่า
บ้านๆไม่ต้องเลิศเลอ
ค่ะ
perfect แต่ว่าง่ายๆแต่อร่อยแล้วเขาดูแล้วก็แบบว่าหุ้ย
ทำ
เอาไปทำ
ทำตาม
ตาม
ตาม
ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการมาทำอาหารขายเลยไหมคะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเพราะโควิดบอกเลยว่าเพราะโควิดค่ะเพราะว่าพอช่วงโควิดเนี่ยเราก็ออกกองกันไม่ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แม่ครัวกองถ่ายของน้องขวัญเนี่ยเขาแบบ ทำน้ำพริกกากหมูอร่อยล้ำเลิศเป็นที่เลื่องลือค่ะน้องขวัญบอกว่าให้เขาทำส่งมาแล้วน้องขวัญก็ขายออนไลน์
อืม โอ้
อืม
ก็ขายดีจนเขาต้องจ้างลูกมือ
น่ารัก นี่ไงเป็นเรื่องไปอีก
มาช่วยแล้วก็จะขายมาจนทุกบัดนี้ค่ะ
อืม
<laughs> ก็ยังขาย
อืม
ก็ยังขายอยู่
อยู่
แล้วก็ทราบว่าจะออกบูธด้วยเร็วๆนี้
คนก็ยังสั่งซื้อ ออกบูธหลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อหลายครั้งแล้ว
ว้าว
ค่ะ
ด้วย
แบบเห็นว่ามันมีของอะไรนะแฟร์ของพี่ก้อง
ลิ้นติดโปรเนี่ยไปบ่อยไปบ่อย
ลิ้น ไปด้วยไหมคะ โอ้ไปบ่อยด้วย
ไปบ่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของธุรกิจที่เราทำเฉพาะกิจช่วงโควิดแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้กลับไปที่หลักของเราก็คือละครตอนนี้เริ่มเปิดกล้องเริ่ม
เปิดแล้วค่ะเปิดได้แล้ว
กลับมาทำงานแล้วไหมคะ
อยากทราบว่าตอนนี้งานละครมีกี่เรื่องคะ
ประมาณ4เรื่อง
โอ้โห
ประมาณ
สี่เรื่องนี่หมายความว่าที่เราเล่นอยู่ถูกไหม
สี่เรื่อง
ใช่
ใช
คะ
ค่ะ
่
แล้วไหนจะอันนั้นอีกอะที่นโยเป็น acting coach อีก
อ่าเอ๊ะแล้วแบ่งเวลายังไงคะอาทิตย์หนึ่ง7
ใช่ค่ะถ้า
วันละครสี่เรื่องเรื่องหนึ่งมันก็ต้องถ่ายหลายวันแล้วนะ
อ่ะ
นโยทำคิวเองค่ะแต่นโยก็จะเหนื่อยหน่อยจะ
โคกัน
และ
แบบว่าจะขับรถแบบ หลายที่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เก่งตรงที่ขับรถด้วย
บริหารจัดการคิวเองด้วยตารางเองหมด
ใช่ ใช่
ทำเองหมดเลยค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแก๊งนางพญา
อ่า
และหนึ่งในนางพญานั้นก็คือนโย เราขอถามว่าหนึ่งในแก๊งนางพญาเนี่ยมีเคล็ดลับความสวยงามยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยสิคะ
ค่ะ
จริงๆเป็นคนไม่มีเคล็ดลับเลย
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในวงการมาจนอายุจะ70เนี่ยเชื่อไหมคะว่าไม่ใส่ใจตัวเองเลยแต่มันมาสะท้อนใจอีตรงที่แบบว่าเฮ้ยทำไมทาริกาเพื่อนรักของเราเนี่ยเขาถึงสวยจนเราตกใจอะ
สวยมาก
ตกใจจริงๆค่ะว่าเอ้ยทำไมมันอายุเท่าๆกันนะหน้าตาเขาทำไมสดใสดูมีความสุขมากเลยเราก็มาดูหน้าตัวเราเองอุ้ยหน้าเราแย่จริงๆอะค่ะผิวก็ไม่สม่ำเสมอแห้งจนไอ้ริ้วรอยหนวดแมวมันขึ้นเนี่ยตามหน้าผากแล้วก็หางตาใต้ตาร่องแก้มก็เลยถามก้อยว่า
เปล่งปลั่ง ค่ะ ค่ะ
ก้อยทำไงอะดูแลตัวเองยังไงเขาก็บอกมาเลยว่านี่เขาใช้ตัวนี้เลยค่ะ
อ่าใช
Promise ครีมตั่ว
Promise
ใช่
นี้มันเป็นครีมสำหรับวัยเราโดยเฉพาะนะก้อยก็ให้มาใช่ไหมคะก็ลองใช้อะทาไปนี้นะคะมันไม่เหนียวเลยเนี่ยครีมมันก็จะขาวๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
อ๋อ
มันไม่เหนียวซึมเร็วแล้วก็ตัวเดียวจบเลยทาได้
อืม
อ่า
ทั้งใต้ตาแล้วก็ที่คอที่สำคัญมันไม่แพ้ค่ะสักระยะหนึ่งใช้อย่างตั้งใจเลยไอ้ริ้วรอยหนวดแมวตามหน้าผากหางตาใต้ตาเนี่ยร่องแก้มเนี่ยมันแลดูตื้นขึ้นผิวก็แลดูสม่ำเสมอดูผ่องขึ้นคนที่ยังไม่คิดที่จะดูแลตัวเองเลยฟังเอาไว้เลยนะคะ
อืม อืม
แก่แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองสวยขึ้นเราก็มีความสุขวันนี้ไม่ได้มาแนะนำเฉยๆนะวันนี้มีโปรดีๆคุ้มกับเงินทุกบาททุกสตางค์มา
ค่ะต้องการ
อ๋อมีอะไร
แนะนำ
เลย
คะ
ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ฟังเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบแว่นตาเตรียมไว้เลยโทรไปเลยค่ะที่1577หรือ Line @promise ซื้อครีม1กระปุกแถมอีก1กระปุกนะคะ2กระปุกเนี่ยปกติ
ปลูกค่ะ
5,800
ค่ะ
ค่ะ
จ่ายแค่ 2,690 บาทค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าโทรภายใน100สายเนี่ย100สายที่ให้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้นะ 100 สายนะ
ทันนะคะ ย้ำให้แค่100สายนะคะเอาไปเลยอีก3อย่าง
อ่า
1โฟมล้างหน้า
ค่ะ
2ครีมกันแดดยังไม่พอค่ะกระเป๋าผ้าสวยๆซื้อ2แถม3ไปเลยปกติ 9,700 บาทจ่ายเพียง 2,690บาท
โอ้โหคุ้มมาก
ได้ชุดนี้ไปคุ้มเลยค่ะทั้งบำรุงป้องกันทำความสะอาดเงินยังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
จองสิทธิ์เอาไว้ก่อน ซื้อ2แถม3 2,690 โทรมาเลยค่ะ 1577 แฟนคลับของนโยนะคะอายุ63เขาใช้ตามเขา happy มากคนอะเชฟพลนะคะเขาอายุ50ละ
7 7 พอ เขา ใช่ไหมคะ อ๋
ค่ะ
เขาก็มาใช้ตามเหมือนกัน
อ อ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาดูดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
เซตวันนี้ที่นายโอเอามาฝากก็คือคุ้มมากๆจะหมดแล้วนะคะภายใน2นาทีเหลือ
คุ้มมากๆเลยค่ะ โอ้ย
เหลือแค่
32 สาย
รวดเร็วมากรวดเร็วมากเพิ่มให้อีก100สายเลยโทรมาเลยค่ะ1577หรือ
32 สาย
Line @promise ซื้อ2แถม3ครีม2กระปุกโฟมล้างหน้ากันแดดแล้วก็กระเป๋าผ้าใบใหญ่อีก1ใบปกติ 9,700 จ่ายเพียง 2,690 บาท
โอ้โห
พลาดแล้วพลาดเลยนะคะขอบอกเอาไว้ก่อนโทรมารับสิทธิ์เอาไว้ก่อนเลยค่ะ1577ค่ะ
1577 นะคะ ได้ตั้ง 200 สายนะวันนี้
ใช
โอ้
่
คุ้มยิ่งกว่า
โหสุด
ใจดีใจดี
คุ้ม
ยอดเลย
อยากให้เขา สวยอะค่ะ
ขอบคุณแม่โยมากที่มาบอกข่าวดีๆ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะขอบพระคุณมาก
ค่ะยินดี
ขอบพระคุณ
เลยค่
ค่ะยินดี
มากค่
ะ
ค่ะ
ะ แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก Terry Birch ค่ะ
ก่อนจากกันค่ะ แม่โยฝากให้หน่อยสิคะไอที่ Subscribe กดไลค์กดแชร์อ่ะ
อ๋อ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้ด้วยนะคะ
กับ Guts Channel นะคะขอบพระคุณมาก
แล้วพบกันวันเสาร์นะคะ 6:30 ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ